Just going filming going past, and then our news crew, our news crew is in different areas.
เลิกการชุมนุมและจัดกิจกรรมในครั้งนี้ภายใน สามสิบ นาทีครับ
ครับก็ ขอบคุณนะฮะท่านรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยพลเอกสนธิบุญยกลิน ฉะนั้นผมจึงคิดว่าการที่เอาพระราชกำหนด สองห้าสี่แปด มาประกาศนั้น อาจจะเป็นโมฆะและเราดำเนินคดีอยู่ชั้นศาลอยู่ในขณะนี้ให้ศาลผู้ตัดสินว่าวันนี้ประชาชนผิดหรือถูกในสิ่งที่ท่านขอผมรับฟังแต่ผมไม่ขอปฏิบัติตามในส่วนของดำเนินการดำเนินคดีต่างๆที่ท่านได้อ่านมานั้นก็แล้วแต่ท่านจะเห็นสมควรว่ายังไงวันนี้ประชาชนออกมา เพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเท่านั้นด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่บริหารประเทศล้มเหลวทุกรูปแบบ ใช่ไหมอ่านะครับ เพราะว่าอำเภอบางละมุงคือสถานที่ที่เป็นลักษณะ การทำงานมีผู้บังคับบัญชาแน่นอนว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกมึงต้องการความชิบหายมากกว่านี้พวกมึงหยุดก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังควย ร่วมกับทุกกลุ่มทางการเมืองที่มีความเห็นเหมือนกัน คือต้องการให้คนที่ประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารราชการแผ่นดินนั้น เขาบริหารเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด การต่อสู้ต่อไปจะยกระดับทางการเมืองขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่ม ก็คือกลุ่มกปชหรือว่าคณะกรรมการประชาชนเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับอยากจะให้ท่านนายกสมาคมช่วยตรวจสอบ ตามหนังสือที่ผมได้ร้องขอไปนั้นขอบคุณครับ สื่อมวลชนจังหวัดพัทยา ผมจะขออนุญาตอ่านให้กับสื่อทุกยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราเลือกพื้นที่อำเภอบางละมุง ก็เพราะเราได้เล็งเห็นแล้วว่า แขนสีเขียวนะครับ ไปที่ฝั่งนี้ไปก่อนก็ได้ครับรถรถฝั่งนี้ไปก่อนก็ได้ครับ
ความคิดหมุนไป
ปล่อยความ